เดี๋ยวผมพาไปจังหวัดแรกก่อนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับจะพาท่านผู้ชมครับไปตามรอย
ค่ะ
117 ปี พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นนะครับที่วัดเขาดินใต้จังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่วัดเขาดินใต้ครับตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์มีประเพณีตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นที่วัดเขาดินใต้ โดยนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงาน ในงานครับมีกิจกรรมมากมาย เช่น การแสดงนิทรรศการตามรอยเสด็จประพาสต้น การประกวดลูกทาสชายหญิง เดินชิมช็อปตลาดโบราณ ซึ่งมีอาหารหลากหลายชนิด ยังมีการประชันพลุดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติครับจาก 10 จังหวัดด้วยกัน ก็มีนักพลุชั้นนำในประเทศ มีสีสันงดงามสดใส สว่างสวยงามนะครับ มีชีวิตชีวาเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ กับพี่น้องประชาชนที่มารอชมอยู่ครับ
เรามาทำความรู้จักกับวัดเขาดินกันคุณผู้ชม วัดเขาดินนะคะ เป็นสถานที่หนึ่งที่สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้ทรงเสด็จมาประพาสต้นผ่านลุ่มแม่น้ำปิงค่ะ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 ซึ่งวัดเขาดินใต้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้เลื่อมใสในหลวงพ่อเฮงเป็นอย่างมาก โดยมีหลักฐานต่างๆนะคะ ที่พระองค์ท่านได้พระราชทาน ปิ่นโต ย่าม นาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ รวมถึงพัดยศแต่งตั้งค่ะ ให้เป็นพระครูพิสิทธิ์สมทคุณ หลังจากที่เสด็จสวรรคตของรัชกาลที่ 5 นะคะ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา พระบรมราชินีนะคะ ในรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็ได้นำรอยพุทธเจ้าหลวงจำลองทำการจาริกมาถวายที่วัดเขาดินใต้ ซึ่งเป็นมรดกสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ให้ลูกหลานชาวไทยได้กราบไหว้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ